สวัสดีครับ มาพบกับผมนายรักต้นไม้กันอีกแล้วครับ วันนี้นายรักต้นไม้จะมาอัปเดต สวนป่าบนคันนาให้กับท่านผู้ชมได้รับชมว่า ผ่านไปเกือบ1 ปีครับท่านผู้ชมว่า สวนป่าของนายรักต้นไม้ที่ปลูกบนคันนา บางท่านอาจจะไม่ได้ชมคลิป ที่ผ่านมาของปีที่แล้วนะครับแต่ว่าก็สามารถติดตามชมได้ครับว่าสวนป่าบนคันนา มีต้นไม้อะไรบ้างเนาะแต่วันนี้นะครับ เราจะไปติดตามชมกันเลยครับท่านผู้ชมว่ามี ต้นไม้อะไรบ้างแล้วโตมากน้อยแค่ไหนแล้วนะครับแล้วก็ ใส่ปุ๋ยดูแลรักษากันยังไง นายรักต้นไม้มีคำตอบและจะพาท่านผู้ชมไปชมกันไปกันครับ นี่ก็เป็นต้นพยุงครับท่านผู้ชม ต้นพยุง ต้นเล็กๆอยู่เลยครับ น่าจะ สัก40 เซนได้เนาะอันนี้จะเป็นต้น silver oak Silver oak นายรักต้นไม้เคย ออกคลิปให้ ท่านผู้ชมได้รับชมแล้วว่าเป็นต้นไม้เศรษฐกิจ ที่มาจากฝั่ง ประเทศออสเตรเลียเลยทีเดียว นี่ก็เป็นมะฮอกกานีครับ นี่ก็ เป็น silver oak นายรักต้นไม้จะ แผนในระยะไกลๆก่อนครับท่านผู้ชมนี่คือ ระยะ 2.5 เมตร แต่ปลูกระหว่าง แถว ระหว่างต้นซ้ายกับขวาก็คือ 2 เมตรนั่นเอง แล้วก็จะมียางนาที่เรา เพาะ ต้นกล้าเองด้วยเนาะ ต้น silver oak ถือว่า เป็นไม้ล้อมครับท่านผู้ชมเอามาปลูกในแปลง ไม้ เศรษฐกิจที่ เป็นไม้เศรษฐกิจที่ยอดฮิตของไทยเรา มีต้นพยุงยางนา พยุงต้นนี้ก็ สวยงามเลยทีเดียว แต่ระบบน้ำของเรา ให้เขา ไม่ ได้ตลอดทั้งปี วางระบบน้ำหยดนะครับ วันนี้ลมค่อนข้างแรงครับท่านผู้ชม พยุงต้นนี้ก็ต้น ใหญ่ต้นโตเท่าๆกันกับ silver oak เลยทีเดียว ทำไมนายรักต้นไม้ถึงได้ปลูกระยะถี่นะครับระหว่างต้นก็2 เมตรด้วยเช่นกันครับท่านผู้ชมแต่จะเอาต้นไม้ล้อมที่ เราจะขุดล้อมออกใน4 ปีข้างหน้านะครับ อาจจะใช้ระยะเวลา 3-5 ปี ก็จะขุดล้อมได้เนาะ อันนี้ก็ เป็นต้น พยุง ครับ นี่ก็ พยุงกับยางนาก็จะสลับฟันป่ากันไปนะครับก็ว่า ต้นไม้ที่เราจะเอาออกในอนาคต ก็ต้อง ให้เขาอยู่ในระยะ4x2ครับท่านผู้ชมถ้าเอาต้นพวกต้นไม้ขุดล้อม silver oak ออกไปแล้วนะครับอันนี้ก็มีการ ตัดหญ้า ให้ เขาเรียบร้อยในช่วงนี้ แต่ต้นไม้เศรษฐกิจของไทยก็จะโตช้าหน่อย เพราะว่าปีที่แล้วนี้ ปีนี้ครับท่านผู้ชมตั้งแต่ปีที่แล้วด้วยแล้วก็ต้นปีนี้มาแล้วด้วยนะครับก็ แล้งมากๆแห้งแล้งสุดๆอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ทางขวามือนี้ก็ต้นยางนาของเราตายไปแล้วครับแต่ต้นพะยุงยังอยู่เพราะว่า ยางนาต้องการน้ำ เยอะกว่าพะยุงก็จะดูแล ยากหน่อยสำหรับที่ มันอยู่ในที่นาแบบนี้เนาะ เพราะเราไม่ได้มา ดูแลเขาได้อย่างเต็มที่เหมือนสวนป่าที่อยู่ที่บ้าน ที่อยู่ใกล้คนหน่อยที่นายรักต้นไม้ได้อัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ชมอยู่เรื่อยๆ อันนี้ก็จะ เป็นอุโมงค์ต้นไม้ให้กับ ทางครอบครัวของนายรักต้นไม้แหละครับ ก็จะมีมะฮอกกานีนะครับ มี ยางนามีพะยุง ครับ มีประดู่ ที่เป็นไม้ เศรษฐกิจของไทยครับอันนี้ก็จะเป็น นา ปีนี้นะครับอันนี้ก็ เอาให้ท่านผู้ชมได้รับชมด้วยว่า นายรักต้นไม้มี ข้าว ในนาปีนี้ ด้วยนะครับแผนกล้องให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่า ทางนั้นนะครับว่าเป็น คันนาที่ เราทำมาเพื่อ ให้ปลูกต้นไม้ได้นั่นเอง นี่นายรักต้นไม้จะ พาไปชม ทางด้านนี้เนาะ นี่ก็เป็นต้นพยุงที่เคย เอามาปลูกตั้งแต่ ก่อนเขาเลยครับท่านผู้ชมที่นายรักต้นไม้เอามาปลูกอยู่ในนาของนายรักต้นไม้เอง ก่อนที่จะเป็นนายรักต้นไม้ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับปลูกมาได้หลาย ปี แล้ว นี่ก็จะเป็น สวนป่าบนคันนา ของนายรักต้นไม้แหละครับ ก็ โตพอๆกันครับเพราะว่าปลูกพร้อมๆกันเนาะ อย่างมะฮอกกานีจะเติบโตได้ดีนะครับ มะฮอกกานีนี้ถือว่า เป็น ต้นไม้ที่โตเร็ว พอๆกับ silver oak ครับท่านผู้ชม ตอบโจทย์ได้ดีมากแล้วก็ทนแล้งได้ดีด้วย แล้วยางนาอันนี้ถือว่า เป็นต้นไม้ที่ ต้องการอยู่ในที่ลุ่มสักหน่อยแล้วก็ต้อง เอาใจใส่เขาสักนิดนึงครับหรือว่าท่านที่มี พื้นที่หรือว่าภูมิอากาศที่มีความชื้นสูงเหมาะมากสำหรับการปลูกยางนาครับท่านผู้ชม แต่อย่างอีสานตอนล่าง ที่เราอยู่นี้คือ จังหวัดบุรีรัมย์ ซึ่งจะเป็นพื้นที่ที่แห้งแล้งมากๆ แต่ทำไมมันมีสีเขียว ใน เหล่านารักต้นไม้ใช่ไหมครับเพราะว่ามันเป็น สีเขียวที่ไม่ได้มาจาก ฝีมือของ ดินฟ้าอากาศครับท่านผู้ชมมันเป็น จากฝีมือของ เราเองนะครับจากของครอบครัวนายรักต้นไม้และนายรักต้นไม้เองนั่นเองนะครับอันนี้เรา สรรสร้างมันขึ้นมาเองข้าวเขียวๆก็ไม่ได้เขียวเพราะ ฝนฟ้าตกลงมา <coughs> เราเอาน้ำจากใต้ดินเพื่อที่จะมาให้เขา อยู่ได้นั่นเอง ก็มาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับชมว่าสวนป่าบนคันนาอายุเกือบ1 ปีแล้วครับท่านผู้ชมเดือนกรกฎาคมนี้ สวนป่าของเรา จะครบ1 ปีครับ ก็สวยงามเลยทีเดียว ก็หวังว่านะครับท่านผู้ชมเห็นแล้ว คงเอาไปเป็นแบบอย่างได้บ้างในการที่จะปลูกต้นไม้บนคันนาแบบนี้เนาะ ก็ ไม่หวงไอเดียครับว่าจะ มีอะไร คอมเมนต์ลงมาที่ด้านล่างได้เลยนะครับท่านผู้ชม อยากให้นายรักต้นไม้ตอบคำถามในส่วนไหนจุดใดนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ ช่องของเราด้วยนะครับเจอกัน EP หน้าสำหรับวันนี้ ไปแล้วครับสวัสดีครับ